อยู่กับความทุกข์ให้เป็น โดยพระไพศาลวิสาโล มนุษย์เราทุกคน ล้วนรักความสุข เกลียดความทุกข์กันทั้งนั้น สิ่งที่มนุษย์พยายามทำกันตลอดชีวิต ก็คือการเข้าหาความสุข พยายามหนีจากความทุกข์ เมื่อพบทุกข์ ก็พยายามขจัดปัดเป่าออกไป หรือพยายามป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้น ถือว่าเราโชคดีกว่าคนสมัยก่อน เพราะเทคโนโลยี ในการขจัดปัดเป่าความทุกข์มีมากขึ้น เวลาอากาศร้อนก็มีพัดลม มีเครื่องปรับอากาศบรรเทาความร้อน อากาศหนาวก็มีผ้าห่ม ในบ้านหลายคนมีเครื่องทำน้ำอุ่น อยากจะดื่มน้ำร้อนก็ต้มได้รวดเร็ว จะเดินทางไปไหนมาไหน ก็ไม่ต้องขี่เกวียนให้เหนื่อยเพราะมีรถยนต์ สิ่งเหล่านี้ก็ช่วยให้เราดำเนินชีวิตประจำวัน ได้สะดวกสบายขึ้น อย่างไรก็ตาม ถึงแม้เราสามารถหนีความทุกข์ ขจัดปัดเป่า หรือบรรเทาความทุกข์ได้มากมายเพียงใด แต่ว่ายังมีความทุกข์อีกหลายอย่าง ที่เราหนีไม่พ้น เราทำได้เพียงชะลอ หรือหน่วงเหนี่ยวให้เกิดขึ้นช้า ทุกวันนี้ มีความทุกข์แบบใหม่เกิดขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะร่ำรวยมีเงินมีทอง มีวาสนาบารมีมากแค่ไหน ก็ต้องเจอกับความทุกข์อยู่นั่นเอง เช่นถึง ก็ต้องเจอกับความสูญเสีย อาจจะเสียคนรักคนใกล้ชิด เพราะว่าไม่มีใคร จะอยู่ค้ำฟ้าได้ ถึงอย่างไรเขาก็ต้องตายจากเราไปสักวัน พวกเราคงรู้จักทัชมาฮาล ซึ่งเป็นอนุสรณ์สถานที่พระเจ้า ชาจาฮาน ผู้ยิ่งใหญ่สร้างขึ้น เพื่ออุทิศให้กับมเหสีคนรัก แต่ไม่ว่าจะยิ่งใหญ่แค่ไหน ก็ไม่สามารถหลีกหนีความสูญเสียคนรักไปได้ ลูกตาย เมียตาย ผัวตาย เรื่องนี้เกิดได้กับทุกคน นอกจากนั้นยังต้องเจอกับคำนินทาว่ากล่าว ไม่ว่ายิ่งใหญ่แค่ไหน ก็ต้องเจอกับความไม่สมหวัง ต้องเจอกับความแก่ ความเจ็บ ความตาย อันนี้คือความทุกข์ที่ไม่มีใครหนีพ้น แม้ว่าเราจะตัดเรื่องความแก่ ความเจ็บความตายออกไป ก็ยังเจอกับความทุกข์อีกหลายอย่าง เช่นงานการที่ไม่สำเร็จ หรือความผิดหวัง ถ้าคนเราคิดแต่จะหนีความทุกข์ หรือหาทางปัดเป่าบรรเทาความทุกข์ตลอดเวลา ก็เตรียมใจทุกข์ได้เลย เพราะว่ายังมีความทุกข์อีกหลายอย่าง ที่เราต้องเจออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ขจัดปัดเป่าไปเพียงใดก็ไม่สำเร็จ ยกตัวอย่างง่ายๆ คนอยู่กรุงเทพก็ต้องเจอรถติด ซึ่งเป็นความจริงที่หนีไม่พ้น หาที่จอดรถได้ยาก มีนักเขียนชาวอเมริกาคนหนึ่ง เขียนประชดว่า ตายไม่ยากเท่ากับหาที่จอดรถ คนนี้เขาอยู่ที่นิวยอร์ก เป็นเมืองที่หาที่จอดรถยากยิ่งกว่ากรุงเทพ มันไม่ใช่เป็นความทุกข์ทางกาย แต่เป็นทุกข์ใจที่คนสมัยนี้เจอ เคยพูดแล้วว่า ความทุกข์ทางกายเดี๋ยวนี้มีน้อยลง แต่ความทุกข์ทางใจไม่ได้ลดลงเลย ยังมีอยู่เรื่อยๆ เช่นหาที่จอดรถไม่ได้ก็ทุกข์ ต้องแย่งกันจนกระทั่งก็มี ไม่ว่าเทคโนโลยีจะเจริญก้าวหน้าเพียงใด เราก็หนีความไม่สมหวังไม่พ้น ถ้ายิ่งร่ำรวยยิ่งมีเงินทองมาก ก็ยิ่งมีความอยากมากขึ้น เมื่อมีความอยากมาก ก็มีโอกาสไม่สมอยากมากเป็นเงาตามตัว มีคนพูดว่า เมื่อมีความอยากมาก ก็มีความทุกข์มาก เพราะความอยากกับความทุกข์มาด้วยกัน ก็ลองพิจารณาดู คนเราไม่ว่าจะหนีความทุกข์เพียงใด ก็ต้องเจอความทุกข์วันยังค่ำ ความทุกข์ทางกาย แม้ว่าจะมีสิ่งระงับหรือบรรเทาอาการ แต่ในที่สุดก็ต้องเจอทุกขเวทนาอันแรงกล้า จนยาก็เอาไม่อยู่ อย่างเช่นโรคมะเร็ง ที่หลายๆคนกลัว หรือแค่ปวดฟัน ปวดหัว ปวดท้อง พอมีอาการเกิดขึ้นแล้ว จะไปพึ่งยาอย่างเดียวก็ไม่ได้ ยิ่งมีความทุกข์ใจผสมโรงด้วย ก็จะทุกข์มากยิ่งขึ้น ในเมื่อความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ที่เราหนีไม่พ้น อย่างในบทสวดมนต์มีตอนหนึ่งกล่าวว่า เราถูกความทุกข์อย่างเอาแล้ว เรามีความทุกข์เป็นแล้ว ถึงแม้ตอนนี้เราจะสุขสบายไม่ทุกข์ แต่นั่นเป็นเพราะมันยังไม่แสดงตัว แต่ก็รอโอกาสแสดงตัวอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่เรามีสุขภาพดี ก็อย่าคิดว่าไม่มีความเจ็บป่วย แท้จริงแล้ว ความเจ็บป่วยอยู่กับเราตลอดเวลา พอเราเผลอเมื่อไหร่ มันก็จะแสดงตัวออกมา ในทำนองเดียวกับความแก่ ก็อยู่กับเราตลอดเวลา แม้ว่าตอนนี้ เรายังหนุ่มยังสาว แต่มันก็รอโอกาสแสดงตัว เผลอเมื่อไหร่ ก็ผิวหนังย่น ผมงอก ตกกระ กำลังวังชาลดน้อยถอยลง ความตายก็เช่นเดียวกัน ถ้าเผลอเมื่อใดมันมาทัน เพียงแค่เดินลงบันไดไม่ระมัดระวัง ตกลงมาหัวฟาดพื้นก็ตาย มันมีโอกาสเกิดขึ้นกับเราตลอดเวลา พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ความแก่ก็มีอยู่ในความหนุ่มสาว ความเจ็บป่วยมีอยู่ในความไม่ป่วย และความตายมีอยู่ในชีวิต มันไม่ได้แยกกัน อย่างเมื่อวานพวกเราจัดดอกไม้ได้สวยงาม แต่ในวันเดียวกัน กิจกรรมนี้ก็เตือนให้เห็นถึงความโลภในใจเรา บางคนเอากิ่งไม้แห้งใบไม้แห้งมาจัด ทำให้เห็นว่าสิ่งไม่งามนั้นก็มีความงามอยู่ ในทางกลับกันก็คือ ในสิ่งที่สวยงามก็มีความไม่งามเช่นกัน ตรงกับที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เลย ความสุขของเราก็เช่นกัน จะมีความทุกข์แฝงอยู่ตลอดเวลา ดังที่กล่าวแล้วว่า ความทุกข์เป็นสิ่งที่เราหนีไม่พ้น เราจึงต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ อย่างเช่นตอนนี้เราเจอความหนาวเย็น เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันโดยไม่ทุกข์ ก็คือทุกข์กายแต่ไม่ทุกข์ใจ อันนี้เราทำได้ ถ้าเราทำไม่ได้ ก็จะมีแต่ความหงุดหงิด ความไม่พอใจเกิดขึ้น เพราะเราไม่สามารถบังคับ หรือควบคุมให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจเราได้ แม้กระทั่งร่างกายของเรา เรายังบังคับควบคุมให้ตัวเองไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ได้ การอยู่กับความทุกข์นั้นทำได้หลายวิธี ทั้งการมองในแง่บวก การปล่อยวางยอมรับมัน หรือการปรุงแต่งใจในทางที่ดี อย่างเช่นบุรุษไปรษณีย์คนหนึ่ง นำพัสดุไปส่ง แต่ประตูบ้านปิด เขาจึงเรียกให้เจ้าของบ้านออกมารับ แต่เจ้าของบ้านไม่อยากออกมา เพราะว่าไม่อยากเจออากาศร้อน บุรุษไปรษณีย์ก็บ้านมารับ แต่แทนที่จะรอเฉยๆ ก็ร้องเพลงไปด้วย จนกระทั่งในที่สุด เจ้าของบ้านต้องออกมารับพัสดุ เสร็จแล้วเธอก็ถามบุรุษไปรษณีย์ว่า อากาศร้อนๆอย่างนี้ คุณมีอารมณ์ร้องเพลงได้อย่างไร เขาตอบว่า โลกร้อนแต่ใจเราเย็น มันก็เย็นครับ ร้องเพลงเป็นความสุขของผมอย่างหนึ่ง ส่งไปร้องไป นี่เป็นวิธีหนึ่งในการอยู่กับความร้อนได้ โดยใจไม่ทุกข์ แม้เขาร้อนจนเหงื่อไหลชุ่ม แต่ใจเขาไม่ทุกข์ เพราะเขารู้วิธีผ่อนคลาย ด้วยการร้องเพลงให้ใจเย็น ความร้อนจึงไม่เป็นปัญหา อีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้อยู่กับความทุกข์ได้คือสติ เวลาเกิดทุกขเวทนาขึ้น ไม่จำเป็นต้องไปใช้วิธีปรุงแต่งใจ หรือปลอบใจตัวเองก็ได้ แต่ใช้สติคือรู้ทัน จนปล่อยวางมันได้ ความปวดกายที่เกิดขึ้น ถ้าเราเผลอที่จะปวดใจตามมา เวลาเจออากาศร้อน ไม่ใช่ร้อนกายอย่างเดียว แต่ร้อนใจไปด้วย เพราะว่าจิตไม่ปล่อยวางความปวด แถมปรุงแต่งไปในทางลบอีก คนเราเวลาเจอทุกขเวทนาใจ ก็มักปรุงแต่ง บางทีแค่เห็น หรือสัมผัสนิดหน่อย ก็เอาไปปรุงแต่งแล้ว กลายเป็นความทุกข์ทรมาน ทุกขเวทนาเป็นเรื่องของกาย ส่วนความทุกข์ทรมานเป็นเรื่องของใจ เวลาความทุกข์เกิดขึ้นกับเรา ถ้าเราปฏิเสธผลักไส ก็ยิ่งทุกข์เข้าไปใหญ่ แต่ถ้าเรามีสติดูใจ คือดูความคิดที่ปรุงแต่ง เห็นใจที่ขุ่นเคืองตีโพยตีพาย หรือเห็นทุกขเวทนาจนปล่อยวางได้ เมื่อนั้นความทุกข์ก็จะคลายไป มีความสงบมาแทนที่